มินิกาเป็นบล็อกอีกมือนึงที่สะหองสะไสปเซอร์ไพรสวันเกิดเบาหน่อยใจคือว่าน้อยเบาเล่าเออสะหองกัได้มะยางอยู่กัวเคียงเพศสุขสันต์วันเกิดเบาหน่อยเนาะโอ้สาธขอบใจเอือหอบขุ่นง่าไม่ไหลเป็นยังขุ่นขนน,นนตะตาดีมากินได,ด้ดีหอมเซอร์ไสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนเนาะ มินิกาเป็นบล็อกอีกมือนึงที่สาห้องสิงไปเซอร์ไพรส์วันเกิดบ่าวน้อยหรือว่าน้อยบ่าวล่าเอานอ่ประกาโทรมาส่วนจะดอกแต่ว่าสาห้องบอกว่าหนาจะบพ่อเด็ไปดอกแต่มือนีเกากระสิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะโดยการที่ว่าสื่อเค็กไปเซอร์ไพรส์เพิน่นเนาะกามันเป็นยังเขียวว่าเปนด้นโอกาสดีเทศกาลหนึ่งที่มิตรภาพพ่อสิได้ไปเยี่ยมยามพากันอีกเทื่อนหนึ่งเนาะ แล้ววันนี้สองก็มาอยู่ที่นะ้าหานเค้กอันสันเนาะเดี๋ยวสิลงไปซื้อเค้กไปเราหาเค้กคนจะชื่อว่าเป็นหานที่ตั้งได้แซ่บเีกจะตั้นไวบ้บให้เขาอยูบ่บเขาได้อยูุติเนาะเดี๋ยวพาเขาไปเบิรงนข้างในคี้มือแต่ยานไฟดับหมดจ้ะนี่พี่น้องเค้กคนเดี๋ยวมีหลากหลายนะเนาะเดี๋ยวเลือกซอยเน่ว่าเชียวนาได้ คือเอาซเปอร์แมนดีวะสือเคกเน่ก่อนทเแน่นี่ต้องใส่้ลุมก่อนจ,จันุ่มเดตัวใหญ่นี่นนนเั้นสาม้นสบ่กอกใหญ่ตัวลุมนี่โฮกบอ<า>โอเคก็เท่าเดซสีฝาดีเด็กตอนฉันสั่งเ่าจาสัง่งนะโอ้มีจะคลองแหลนะเนาะ อ่าเดี๋ยวสีเหลือกเอาเค้กไห้าน้อยืน้อบาวน้อยก่น้อยวนอวน้อบาลน้บา่ว่น้อยบาวนล่าน้า่าวน้่วอบ่าวนล่าวนคอน้อยน้น้ล่าอยนอ่าอยาวนวา่นอนี่ม่า่นาน้ออนออวน่า สเอสเนาะโอเคเค้กกรสไปดแมนเนาะซำสือไปให้เด็กน้อย13ปีเลยเอาจังได้กับบาลนันกับกำลังสิบปลายปีคือกันแต่อีดอกนี่สไปดแมนใหญ่ได้นน่ตัวนี้จักปอนนี่จักป,อนน,กปอนนี่ส่วนตัวนี้อออตนี้3ปอนเอโอ้ปอนเนาะตัวนี้น,น,น,นี่ได้แล้วเค้ก3้ำปอน เดี๋ยวสีได้ออกไปขี่รถจักต่ออีกได้เขาบอได้จกกันทีรถใหญ่เพราะว่าหลายหลายคนหูวนอกว่าบานเบาน้อยนะมันเป็นครัวที่เขาขี่รถจักไปได้แต่ว่ารถใหญ่เขาบรสาบาจะขี่ไปได้ดังนั้นถ้าต้องไปตอดเอาถั่ปุกก่อนมีบานเพ่อนถั่ปุกหรือว่าทีมงานของลูกอินเล่าเขาไปแหละแล้วเขาก็ไปขี่รถจักไปต่อรถเนาะเผื่นว่าต่อรถต่อรถ ปกติเคยต่อแต่นกแต่เถยวนี้มาต่ร <c oughs> าาาาอรถจะเขาอหารเพื่อจะได้ดีแถมขนมหายฟอมอีกเนาะนี่เขาก็มาจอดอยู่หน้าบ้านมอปุกเนาะซึ่งเขาเคยมาจอดอยู่ในตอนสว่างเขาสิไปนอนหน้าอันเดยแล้วจอดเอารถมานีแล้วมาตอดเอาทีมง,งานเข้าเนาะ เขาบอกฟันแล้วว่า,าสีออกมาแต่ฟันหนัากะออกมาแต่หน้าเดี๋ยวนี้นี่กะใช้เวลาในการเดินทางแต่ตีนผู้มามองนีกนัสิประมาณชิบหน้าที่นี่แหละทุกคนบุลเลสซองซีมา,าเหลืองเค้กให้ฟังทุกคนสองมิสตอรี่หนึ่งเกี่ยวกับเค้กนี่คือหน้าตาของเค้กเนาะเค้กที่เขาจะเค้กที่เขาจะสื่อไปเพไยบอน้อยหรือว่าสื่อไปไฟฟหายคนอะไรเนาะเหลืองเค้กนี่เนาะ สิว่าเราทั้งนำทุกตะกี้เนาะควมทุกควมอยากหรือวา่าควบลำบากของขอบขวดเต้กี่ๆ,ๆแล้วก็ย่อนว่าความกดดันของสังคมเนาะกระแสของสังคมมาบีบบังคับแล้วก็คิดกลับไปนะยังโขอดอีต้นพอแม่ได้เพราะว่าข่าวตะกี้ตะกอนอยู่เมืองโคงเซโดนนะทุกคนเจ้าบนท่านมีหานคล้ายเข็กย่อนกลับไปเมื่อเวลาเก,เกือบจะสิบนาิกาปีก่อนเนาะอ,อยู่เมืองโคงเซโดนนี่ยังบนท่านมีหานคล้ายเข็กเถือ่อ แล้วก็บ,บวกกับครอบคั่ของซ่องของเองที่บุษันได้พัฒนาลายปันนี่เนาะรถกับบมีครับมีแต่รถจักรรถจักรการถรถเจ็ดซิปฮอนด้าเจ็ดซิปคนในทุกคนหรือว่ารถด,ดีมตะกี้อีพออีแม่เพื่นขี่รถจีมเนาะเดี๋ยวเพื่นก็ับไปปักเซ่เหมือน,นเป็นวันเกิดของซ่องของเรื่องของหน่หอซ่องเหนือซ่องกับบจือค่ะแต่ว่ากับเห็นพอแม่เพิ่นกับขี่รถจักรระยะทางหกสิบกว่ากิโลเนาะเพื่อจะไปสือเคกมาห้ลูก เพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้ลูกอนว่าลูกอยากได้ลูกอยากมีวันเกิดเพราะว่าเห็นร้ายคนมูไลร้ลายคนที่เขาจะได้เฮ็ดนอหลุนเดียวกันเขาจะบางคนเขากับเป็นลูกคนที่บบว่ามิฐานาแน่พอเมเขากับเฮ็ดทุกปีบัตมาฮอดวันเกิดของของสองของทุกตะบิ๊กกับโบจูนี่แหละแต่ว่าเป็นยังก่อนคือโบเดเป่าเค้กพอแมกับเหมือนนั้นมาแล้วก็ไปสือ่อนอปีนะัน้นหนอมาความหักของพอแมนะ ีมากแล้วกันอีแม่ก็หิวเค็กยังสี่และตัง่งเซตักเนาะทุกคนเนาะหิวเอาเคกตัง่งเซตักแล้วก็สอนน้ำอีพอขี่หกสิบก,กิโลห้าอ่อ,อนคืดว่าลำพังข้าขี่ตลอดจับซื้อๆบ่อตองหิวเครื่องหรือว่าหิวยางที่มันต้องหักซาอ่ะนะเคกมันเป็นยางที่ข้าต้องไดหักซาได้ทุกคนเพราะว่าคันบ่หักซาบ่ากอดบ่จับบ่คืนดีๆนี่มันกับเป็ดมันกับแปด,ม,ปดมันบ่กแลวนี่แต่มาเนขี่มาหอดไดประมาณครึ่งท่านึ่แหละไดครึ่งหนึ่งแล้วก็มีคนบาดเขาเอง เป็นเออเจ้าน้อประกาศเชนประกาศจอดจอดแล้วกระทำจะสิไปใช้อันอันเล่าเอิญแม่ส์สอห่มว่ายีเนาะเพ,พระาะว่าภาษาเวียดเขาเจ้าเอิญว่ายีอ๋อว่าจะไปใช้ยี่กึะงเออข่อยสเมื่อสื่อเคก้กโอ้ยมากอดเค้กมาตั้งแต่บักเซ่แต่ไปขึ้นรถน้องข่อยเมื่อกะเลยแม่์เลยขี่รถนั่เพลนล่ะก,กัน้ยนุ้ลตาไหลส์เราเป็นเรามากอะเกิดความซึ้งในตัวเองเนาะซึ้งเอง กนนันเลยนะทุกคนนอแก,กเกี่ยวกับสตอรี่เหลือเขตคลองซองนอแตงว่าจะเป็นแขกเขกนี่นะแต่ม,มีเหลืองเรามีความหมายแต่ปัจจุบันนี่กย็ยังมีอยู่ได้คนคนที่แบบว่าอยู่ในสถานการณ์หรือว่าเหตุเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันกับซอหองอะนะแต่กับซองกระเดยเราทึงสิ่งที่ซองได้ผ่านมาแล้วนอว่ามันเป็นอย่างไรไอ้คนประทับใจที่มีนะั่พอน่แม่แล้วแต่คนกับสูส้นจนมาหอดคุ้มือนีนีจนมีรถหายคียเป็นขั้นนอไปมาปลุกมาเลยไปไป เอาไปอยู่ออกไปเลยเดี๋ยวบังมันเฮียจอดรถป้ายเข้มทางอยู่สิเนาะและวเขาสิขี่รถจักไปเอาทุกคนมาไปตรงเครื่อง,งสอนถ่ายผู้เบ้าหน่อยวันนี้ไปทุกคน <laughs> เหยียบไปแซนแซนแตกกนะระเพาะแหละเมียนบอกจะมาถือแค่โอ้ยจะถือพ่อ เราชูงได้จะไลยเขาถือของเล่นอะ,อน,น,ะนี่สอดจะสีเนาะแห้งเทนแบบนี้แห้งคือเห็นผาเลยทุกคนนำาภาคเมขี่รถนะ60กิโลเนะมตรถัดไปยังยงพวกเฮ้ยเลยยังมาต้องตอดต้อง,งหักฟ้าอย่างสีนี้ไม่โคตรพุ่มใจนะพุ่มใจแห้ชีวิตเนี่ยหาย,ยังสดแท้จริงอะไรแล้ว ใช่อย่างไดทาเขาบานมอสกกบมาหน่อยอันใดใครไมมาอาเมนวะมอสกขี่อนทางเข้าไปเนาะยักมอสิไไใส่สิบหูนาะเราว้าเข้ามาได้บอกได้ว่าสิมาดิแต่ไม่ใช่หูป่ะจ๊ะมอเองก็ยังบอกอบี้รีดน่อยรบนีนะบางทงด้วย ไปเลยพี่น้องดีจะใช้พาสปาร์ก็เขาเริ่มเลยได้เริ่มสีดำหน้าแหละขาดขาดมาเปิดก็ เนาะเดี๋ยวขาสิีลดขคามควไม้ไผ่เนาะทุกคนเนาะเป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้มาตตกีกันมีสองทางนี่ทางหนึ่งอยู่เบื้องนั้นซึ่งทานั้น,าน,านตะกีฮันเดชยุหันมอสุกกำลังไปไประเทศทางยุหันจะจะเป็นทานของรถไนท์คามเดวตอน,นี้เป็นรถจักรคามในย่างเดียวนะทุกคนเนาะนี่ดนโดนสิได้มาเด้ทุกคนบร,รรยากาศแบบนี้มีสองห้องมา้อมก็ทงเค็กทงหนึ่งเนาะสิไปห่เบาหน่อยแต่สิ่งย่างคามคัวไปจะขี่ไป ไหนจะขี่ก้อนพ่อสิงยางาเป็นบรรยากาศแบบนี้แล้วที่อยากสัมผัสโดนละ่ะโดนแห้งแล้วบนไี้มาสัมผัสแต่ปีนี้ทุกคนพ่นจะเอาไม้แปนมาปูทุกคนเดี๋ยวจะให้เบ่งบรรยากาศครัวซะเนาะพ่นเอาไม้แปนปูตอนปีกอนพ่นเอาไม้กระแตกระตีบะเออพ่นเอาไม,ม้ไม้ไผ่นะมาสาร แต่ว่าปีนี้เพิ่นเอาไม้แปดเนาะไม้แปะน,ะปะนะาใหญ่เติมได้มีนะ้าเส้นพิน่นเออสะห้องกระได้มะย่างอยู่ขัวเที่ยงเพศตากแดดบบานี้เอาแล้ค่ะค่ะค่ะงเขาเห็นขัวแบบนี้เนาะทุกคนเนาะเาคือเห็นลุงเถื่ออยู่หน้าเราไปถ่ายสารคาดีเขาเจะเหตุขัวไม้ไผ่เลยที่ยาียที่สุดในประเทศลาาเนาะขาแม่นำเซละนองทื่ว่า ความสมัครขี่ของสนเผาเขาเจ้าเนาะสาบานเขาที่แบบว่าดล่มระล่มระดมกันมาหนึ่งลอยก่าซีวิตมาเหตุให้สำเร็จภายในมือเดียวโคตรแบบนับถือหนำใจเขาเจ้าโคตรแบบนับถือหนำใจความสมัครขี่ของสาบานเขาเจ้าเลยเนาะโอ้บรรยากาศน้ำเสทุกคนเริ่มไสแล้วเส้น้ำเสอยู่นี่นี่วกวงก็วอยู่มงองค้งเด้อ แต่สักของกระเฮ็ดยังอยู่นีไม่อย่างจากแดดเที่ยงเพลพอดีเพลเลยแตมบรรยากาศทางทางก็คือเด็กหน่อยลินนาเนาะเที่ยงเพลก็ยังอาบนา้ามอน่หน่อยนี่เที่ยงเพลข่อยงางขาวปัวก็ใกล้ๆนี่ยินดีตอนรับนะทุกคนเนาะถ้าขึ้นมากจะเจอก้าวเพิ่สบายดีพอ ว่านาคัวเพื่อนนอนี่พ่อแม่เลยค่อปัดจางหลังเขาเนาะจางเงี้ยปันได้เจ็ดแปดบ้านเท่าหนแด้เป็นบอตีใก่ข่อยมาหน่เป็นไม่ไหม่บางเนื้อเนี่ยแหละก็เอาไม้ไผ่ไป็ซานเนาะเขาเออใหม่ใหม้กระตีหบ่ไม้กระแตเป็นไม้ไม้แปะเนาะคือว่ามันหับน้ำหนักนักลดแต่ลายเป็นบอดจังเศร้าหลานพุ่นแหละโอ้เศร้าหลานคนนี่ ระดมกันเห็ดเองบ่จักมือแล้วนี่กามือเห็ดแท้ๆกับะม่านซองผิดเข้าขามจะสีเสียจังเลยนี่เขาเขาจะไล่จังไลยเออรถจักรดีกับขั้นหาครับรถจักรขั้นหาพัดนอน็อเน่าย่างนี่ครับไปกรับกับสี่พัดสี่พัดนอโอเคไปเดี๋ยวเขาสีขาวไปหาบอน้อยเพราะว่าเพื่อนว่าบอน้อยเขากับสวนทางเขาไปบางยางนี่เพาคิดว่าเป็นบอนซุปแถวแถวบอนอยเนาะแต่บอนเป็นยังกับสีขาวเหยียดขนาดแหละเนาะไป หาหางเระมาณในเขตบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะสวนบ้านบ่เออๆเพิ่นอยูอ่สาาอ,อ,อ,อสวนคยมาพี่กายนี่เนาะไปกับบอกว่าเจอบันไดเพราะว่าตั้งปีหนึ่งแหละโ <c oughs> อ้เออเออเออนี่พี่กายขึ้นมากเพราะได้เจอวัดนี้เดี๋ยว่าเจอาจะพาระาะว่าถือสมบูรณ์ ดีเลยคอใจดีได้ขนาดหรออยากเท่าไรวะยังเหรออออะเนี่เนวะโอ้ <S <S เป็นเพื่หนหอนใหม่วะฟัามากโอ้คนธรรมดาเขาผมมาได้จรเหรอ คนธรรมดาเขามาเด็กขาทางบบนพี่เนาะคนธรรมดาเขาไม่มาหรอกค่อยคยมากกว่าไปฟุระทากลราคนอระเบืองเด้ยตอนนั้นมอน้อยพามาทางนี้นี่้วก็ว่าทางเงินลังนี่อเออแมนพาเขามาทางนี้อเลยสบายดีสบายดียดพอ่อ ใส่ซุกซุกอจะไดีไหมจอบเกกใหม่ปนอยยๆคอย่วยคอยสวนกันนน่นก็คือเร่อหมอซุกเอเออได้มอซุกแยังบอกในกล่อยู่าได้มอซุกบอกพี่น้องอยู่มันจะชื่อไหือัน้บมันกไ่ได้บอกอีเด้ว่าสิมาเน่จำพอไ่ได้บอกว่าสิมาไอตุนิสะนั่งลง นั่งลงนั่งลงไมไ่ข้อมือเนี่ยข้อมือนี่ยขอมือนี่ยนั่งลงไม่กีนั่งลงครับข้อมือสบายดีเดียดีดูเขากบบพอเบาหน่อยแล้วแ่นบเป็นยังแล้วก็ฝากป้าเอาเกยงนี้ให้แม่เพื่นเอาขาป้าในตู้เย็นาะกมาันเปือยอ่ากมญ่ัดเปื่อยประยังดออ สบายดีงหน้นาเหมือนสบายดีสบายดีสวายดีลุดไอดอนปะดูดูไรโอ้โ, <sh arp y> โเหเออหลบคักหลบแม่เลยนี่ให้แม่เพิ่นเอาไปแช่ตู้เย็นฟ้าเนาะเ่าสิมากชิมขนมที่เพิ่นแถมเนาะแล้นี่แม่นตูวพี่น้องตูวนั่งเย็นซึ่งแปลว่าพอดี ได้บรรยากาศเลยเป็นบอลทับลมเต็มๆเลยอัานี่ตัวนี้สื่อแล้วคนแถมตัวนี้ของข่อยข่อยมากซุดขนมอันนี้จะเขย่ขนมยังนี่แหละอันเดียวกันกับตัวนี้แหละต่างแต่ตัวนี้มันมีก่อนเดียวตัวนี้มันมีซ้ำก่อนตัวนี้แอคทิฟตัวนี้ทุ่งหาขนมปังปังเหนื่อยบ่ปังเหนื่อยบอยังยังโอ้น้องเขาจะขุดน้องทางเออนั่งขาเพื่อนพี่เนาะ ว้าบรรยากาศโคตรดีเด็กน้อยพอนอนใช้ซาบอบีโชว์เหรอนซาบอบีออกมาหลินน้ำเนาะบาซุกยังอาบน้ำแล้วพอดีแหละนั่งชมบรรยากาศท่าบุกันด้วยแล้วเ่ได้เจอกับบรรยากาศแบบนี้เลยเจอเรื่อยๆคอต่อเจอยู่หน้าเออจะนอนหน้าเดยโอมวน่าจะมิเต่าพูดมันเป็นเป็นทงเพียงแบบนี้สวัสดีสวัสพี่น้องบาซูก บบหลักการีเมลโดนเนาะไปได้ออกส่งอสงเลยหองเนายปีหนึ่ง,งปีหนึ่งเนาะเตกีเตกีคลิปกนก่อนเข<ด>้า <Bay S 1> ไปยังไปสอนน้ำกันเาานาะอ้องเนาะมาเลยพี่ผากับพี่ผ่าป้าแม่คะถ่ายกันมาอะไรก็เลยว่าปีนข้าพ่าหรอวะยังเล่าก็ได้ข้า่ามาเดี๋ยวได้เออแบจะเสียเสียสิวส่วนแบบขาจะมาขันเข้าพาน้องป่านอย่างมากไปเห็นในคลิปเตอร์คลิปยังนะเป็นตะมัวแห้ง ถักตั้งเนื้อเขาน้องใหญ่กว่าบ่คือคนร้ายกนี้ายน้องตัวนี้ก็ง่ายแต่คนร้ายอยู่แล้วถันหั้งเท้าก็ได้บางเทอก็บ่รายแต่เดียวนี้จะบ่รยายนั่นไหมนาะเดี๋ยวนี้บายคือแต่กอเข่าอมปากกาดขยานคนร้ายเขาเออขยคนร้ายด้วนะเออแม่ทนแล้วเออติบยาปลาบ่ไต้องยนสุ้เส่ยวขนบ่ไดาปลาเป็นแล้วพี่น้องนเลเมื่อวันสี่ส่วนไปอะไรไปต่างแคมปอยู่คำเตือนนะ เขาขึ้นว่าอันนั้นเข้าดาวหันซิมาต่างแคมอยู่นี้เขาเลิกกันนะเขาจะสิบะลินไสบ์บ่บออยู่บ้านเข้าดาวเขาเหนื่อยเพราะใส่เสื้อตั้งี่นอนใส่เนื้อกระดูกมาโดยด๊าสีกินน้ำแบบนี่แหละขค้นว่าเข้าดาวสิมานอนนีหลังจาประมาณเดือนหนึ่งเห็นจะไปขำตื่นเพราะว่าขำตื่นตัวนี้มันยามย่านี้มันลบแล้วมันพมีน้ำหมอกบรรยากาศบอดี้ทางส่วนเดือนหนึ่งมันอากาศมันหน่าแล้วน้ำหมอกร้ายบรรยากาศก็ได้เอดีแแล้วบบนี้ กอะไร่ออนไปแลอโอเคพอดีแหละจังว่ามาถืีปไม่หันคือว่าเขาเขากับมหลินีกับอ๋อกัะสื่อแบบสิยังกินหถอะนะลบแบบตัวนึ่งมาเรว่ังไดลมกันยู่มนี้หันลมละอะไรอะไากันเห็ียมันเห็นตอนทับข้าวดาวอ้าวดานี้ยิงผู้รเวณผู้บริเวณวะเนี่ย อยก็หูวะเ่เหนือยก็หูเนาะ่ปีแลยก่อนไเพาก็เก่าิเดือนทิเอเดือนเนาะิปหีเนาะดปีสเดืปีลยกค้าที่ผมเป็นขออย่ากินลายลายแว่าปีกับเสือได้ดิงปิ้ใหญ่ตัวใหญ่เนาะเออลตใหญ่ัวใหญ่อ่าาเหมือนี้มากสาบอบบี้เนาะ กับเอือยเอือยยังก่อทักทายสื่อวันสื่อวันน้อเป็นเอือยผูกก๊กเลยของเหื่อบาซุเอือยก๊กหมูเอยก๊อกหมูแต่กันยังออกเขาไม่กินโอ้ยมามันกินเขาคนนี้เคยกินอยู่เหอุ้ยคักได้หนิเห็นเจ้าเปิดตู้นี่ตาว้าหรอเอากินมันก็คือกันกแต่ว่ากบจิรีเอียงอ่ะจ้ะแข่ไข่กันแข่งไข่กันจีรอเนาะจีรีจีรอดแข่งไข่กันแม่นรอแม่นโอ้โหต้องเด่ฝากของน้ำเพิร์น้อ มืัอนี้มันล,ล่มไรพี่น้องป้าซุกเพื่นก็เลยเอาผา,ายยาง <ๆ S 2> โล้<อ>เพื่อเวลาเขานั่งน้องยานั่งจะสิบปิอยนะเหมือนที่เพื่นอนจะต้อนข้าพ่อพี่น้องจะสนัอดีนกับตั้มมะคุงนี่อาหาราเดี๋ยวไอซุกแล้วสิวันนี้ยังไงพังไม่เลยฮะก,ก็ไปอะไตั้มมะคงุงผ่นอยากให้เห็นอีเมลเขามาเก็บเอาอยู่นี่มีขาของหนาวเลยมะคุงไม่ไหม้สดๆจากก๊กเลยได้พี่น้องแบบคุณงามนี่นะของดีเดี๋ยวข้าสิได้กินเขาแล้วก็ถ้าบ่น้อยมากก็เลอยรกคุณน้องเขานั่งเหรียญำกันก่อน มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวร่วกันกะลางมือปุ๊บก็พี่ตะแก่ดีนะบ้านไว้แล้วเน้องมันเกิดมาแล้วสวัสดีสวัสดีพี่น้องมาแต่ซื้ออันแนวมาเห็ดกินเหมือนแหล่งมูสประเทศล้วงกระถาสู่แหล่งของกินมาสีด้กินโตโตร่มหนาวด้วยโดีร่มบรรยากาศเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวครับเพื่อนๆไปเดินทางร่มหนาวผมว่าอยู่นี่บ่์ซุกเราเอาผักกัางลงเออเอาบรรยากาศ ดิดีมสุกาลงาปาตัวน่ะลมบอบมันผัดแห้งจันปวเบิดมันผัดเบิดเนาะมาขึ้นวะอัยนคีมาส่วนทางขวามอสุกท่านี้โมสุกไปสื่อย่างเนาะเจ้าแท่เจ้าอ้าจะไปให้มาเสนอมาแล้วเออตายขี่กายกันหมดขี่วันยูบยูบไหนยู่่างนานะค้างหมดไทางโอ้าห้อด้วยขี่แบบอู้ย นอกบรรยากาศข่เลยหน้าเพิ่นเดี๋ยวถงหน้ากันดิเจียวนั้นเขามาเขาไปไปทางไหนหน่อยไปไปเอาป่าไม่นกโอ้โหนอทานนี้อย่างย่างละดทงไว้แมนแหละโอ้ยไอห้องนั่นจะปปกางเหมือนเนาะแมนทีภาคไอห้องไปสอนอันนั้นคนอยากไปเยอะเธอวีเยอะเนาะไปไปวัดเขาทาป่าส่วนเด้ออ๋อได้ได้ นี่เจ้ามาเจอประมาณสองเดือนสี่นั้นเห็ดใหม่ไรเนาะไม่เห็นบรรยากาศเก๋มากตอนนั้นบริเวณอันนี้ไล้เนาะเออแถวอันนี้ยังเป็นเป็นน้องอยู่อยู่นี่นะเป็นเหน้าตัวนี้เ่งท่านใดนนั้นเ่งท่านใดแอบนี่สห็ดใหม่ๆซวนตัวเองเลยอ้าวซวนเท่อนเจอวะไ่เห็นโอ้เป็นตมวันเถอโดนแห้งหรือบริเวมาเนาะเบิ่งเลยว่าขัวใหม่ขัวเออเบิ่งแล้วแล้วก็ซวนพักม่มียังไรหรอกมีแต่พัก พักทั่วบวกงาวนะเป็นท้งมันคือพวงาวมันเป็นน้ดินดินเบื้องนี้ดินมันเป็นแห่งกระดาเออดินมันกระดาษมันเข็มดินเข็กับบริสายลายแม่บริสายหุยเออพักกับวังงาเป็นไหนเป็นหอดพีไก่และเด็กิงเป็ดเออดาวเดือดดาวเดือดแดงเดือดแดงเป็ดเนาะหมอดพีไก่ นี่แหละเดี๋ยวจังหน่อยขำหุ่นต้านจังเมื่อบมาสิออกนะมด้วยมาสิออกเลยหลุดขาโทรมาเอาเครื่องโอ้เครื่โหนึกว่าเอื้อยชัวร์มากเลยค่ะมากอ่ะที่แต่แบบาบบจะมีแต่เบาปลูกมาะเบยังสิไรเมื่อบเลยวันนี้แมนซีซีแบบเสือบาหน้อยเลยสบายดีถ่ายถ่ายสบายดีเอฟซีเนาะดูถืทุกคนมือนี้เป็นมือวันเกิดเบาหน่อยเนาะเดินมาเบิน เลนแทนแต่นนี่ก็คือในห้องสบายดีทุกคนกลายคนตั้งใจมากว่าสิม่าสบายบอนน้อยไปสื่อเพลงว่าเจอไผ่แต่ว่าบอนน้อยไปอันปากเทเนาะไ,ไปซื้อเนี่ยกินก็นเลยว่าอลไรอันนี้น,นี่มาสุขสันต์วันเกิดบนอนน้อยเนาะแต่ว่าเขาสิบวกเปล่าให้บอนน้อยเปล่าดอกมาใด้บอนน้อยเปล่าน้องเผาขวบ ทางานมือแรกเนาะาว่มือแรกมีงานก็คือว่าน้อยมาเลยซื้อเค้กมาสำเร็จแล้วไม่ได้ไม่ได่เค้กเอื่อยเลยดูดีเลยเนาะสารุ่งกันนะเข้าใจได้ด้วทุกท่านมันเกิดด้วยเยต้มดังปรารถนาทุกสิ่งอย่างอ๋อสายถูกขอบใจเอื่อยหอมประหงาไม่ลายเขามาบอกว่าคนคนนัดยังบอกคนคนนัดจะดี มักจะเจดีบอกว่ามาเก็ตสดมาเก็ตสดเป็นแล้วมาน้อมักจะโสดโอเคดีใจน้นยขอบใจเอื่อยของไดายเด้อเด้อเดี๋ยวมืดมีภารกิจเข้ากันก็ตัวนี้นาะเดี๋ยวเจอกันใหม่มื่อมาเือนาแล้วมือนีเข้าชายบาสุกผ้าไปเบิร์นครัวไปเบิร์น่าเนาะเบิร์น่าที่เพิ่งกำลังสานเลยว่าจะถ่าอันนั่งกินนั่น ปิ้งบาร์บีคิวมาแล้วลูกข้ามาเอาเครื่องลูกค้าเาเครื่องนี่ยากเลยเนาะแมนแมนแถมมันกันาวหน่อยดี่เห็นละบอนน่อยโอเคมาแถ่เด้อแทแถขาดาวเลย้าข่อนมา้้าข่อนมา่านข้าแวมาด้พอดีข้าวดาวพอกันไหมโอเคไปไปไาคัวเลยปะ่ะนิวนะทางที่จะเห็ดสุข หอยไยกจ้าวเรนี่ราเป็นเงินทสี่้บ่าสมบขึ้นมากแต่ว่าเราเป็นคนกลางประสานงานซื้อนอกระดาทางไมสมพมามมันเป็นเป็นแปลกๆตะกี้จะเป็นคุ้มางเป็นคุ้มเป็นยังไงอ้โหเนคุอัเนบสองล่าคนดีอะไรอย่าเ้สองขอย่ันแต่้าวเนีนีว่าเที่ยวบ่ได้เลยพี่นอแต่ก็นอากลงกะคซออเทิ่าเบ้งบน พอที่ขังวัดเลยเนาะแม่วิยงามแท้โอ้เพชงามแท้งอเพชรนี่ชิดซิบสามหลาแล้วนี่จะเนี่ยแจซัพพอร์ตจะท่านี้นี่บ่เนี่ยอันนี้พวกท่านเดี๋ยวแล้วนะแบบว่าเขาซื้อค้องซื้อยังมาชิดซบามหลาหนีขวดไม้ไม่แตะเครื่องแข่งานเ่าเองตีเออแค่งานเขาเองแต่ว่านี่ฟังหนึ่งฟังหนึ่ง การงบยังมาท่านพาอเรกพี่เนาะเอฟซีเส้อห้องอยากเฉยเราไดไหมได้เลยได้ได้ติดต่อประสานงานเออเฮ็ดบุญประสานงานมานอเอาการอำนวยความสะดวกให้บ้านเท่ากันแหละว่าทางใช้เป็นเอฟซีก็พัฒนาเจ้าหูเนาะว่าบ้าทความอากนะเออเอออยกอเนาะก็จะขุดดินออกว่าอะไรกันคือสั่นเนาะเอออยากสั่นอยากสั่นจังหน่อยได้ไหมกูกู ่ว่าฟังนยังอีกฟังน่อด้โอดน้านนี้ไปแม่ปลูกยันลงเลยอ่ะคอยยืเตี๊ฟังหน่อยอยู่ต่อไปัได้ออ๋อเออเออมันอยี้าเอหลใส่ไปเดิบสิบสามหลานไอือแต่ว่ามันกับเบอร์เบอร์เเหนีวแบบว่าคากินค่านันค่นีนะเวลาเวลาคนมากเทากับห้เขาจะสื่อต้องกินเดี่ยวเตาเพ่อนเขาอย่างนั้นเออเออหนัเอ็ดมันกับเมื่อยเนาะแมนมันก็สื่อน้มสื่อยังมัน เบิร์ไปนะย่างน้หน่อยย่างน้อยกันี่ยมันงก็รร่วมกัากัน ก็พอเฮ้สองเดือนหนปีหนึ่งปีเนาะหนึ่งปีเป็วเปลี่ยนแปลงของนจากนอกรัวไลเนาะัวทายแ่ว่ามีท่ามางสงทางเปนใหญ่แต่ว่านี่แหลอกน้อนไปโย์ของยูทูบเบอร์เนาะนอกแล้เขาได้เขากัมีการเปิดแผกานรอดวันเกิดม่วน้อยจะให้เบอร์เตอ์เายไฮไลท์หรือว่าเบิงานเนี่ยนะเบิกกรงานเด็กต่าง การพัฒนาบ้านเรื่องกิจกรรมต่างๆติดตามมาดเลยก็ขอบใจเด้อพี่น้องที่สีขาวมาติดตามแดงว่าฝากไใ้เด้อพี่น้องเด้อมาเป็นกําลังใจให้ทั้งสองทั้งสามที่แหละพี่น้องเพียรตั้งกันเนาะฝากฝากฝากเนาะตากมาฝากไปตลอดสำหรับบ๊ายบายบ๊ายบายแต็ม